ครับเราจะไป ซื้อคันเบ็ดร้านปทุมทิพย์ของเรา นี่ครับซอยยี่สิบเอ็ดถึงแล้ว ซอยเจ็ด เอาแล้ว เราต้องขับตรงเข้าไปครับ เพื่อไปจอดข้างในอาจจะเป็นที่สองแถว นี่ครับร้าน
นี่ครับ จากนั้นเราก็เดินไปนะครับ นี่เราจะถึงเป็น ร้านตกปลา Fishing Go ก่อนนะครับ แล้วค่อยไป ร้านตกปลาปทุมทิพย์รังสิต
นี่ผมมาสองนะอันนี้ครั้งแรกมาตอนวันที่เจ็ดของปีที่แล้วที่มันมีโปรโมชั่นผมต้องซื้อบัตรมานี่ครับ เดินมาจากที่เราจอดรถ
อืม อู้ของแบงค์ ร้อยห้าสิบว่ะ นี่ครับ หัวก็ร้อยห้าสิบสามแพ็ค ออโต้สิบ คันสปินอาชิโน่นี่หว่า เดี๋ยวผมขอ ขอเลือกดูก่อนนะครับ ผมจะเอาคันนี้ เลือกได้
โฮมโปรให้อยู่สามร้อยห้า
อืม อัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ นี่ครับ พันเก้าสิบบาท ประกอบ
หนึ่งครับ
เนี่ย
สอง
ห้าบาท
สาม
แล้วก็น่าจะแปดบาทครับ
สี่
พัน เจ็ดร้อย ไพโอเนีย ของไพโอเนีย ครับคันเวฟสามพันราคาสองร้อยเก้าสิบ ของ ของอาชิโน่ มีหลายแบบนะครับมีดำของสามร้อยเก้าสิบครับประมาณนี้ คันสเปนคันเวท อันนี้สี่สิบบาทเอง สี่สิบหรือร้อยห้าสิบ อ๋อเป็นเบอร์เป็นเบอร์อันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้สี่สิบปอนด์ครับ ครับคันเบ็ด ถูกสุด ราคา ถูกมาก แล้วก็เหยื่อ เก้าสิบเก้า เหยื่อตกปลาแล้วใหญ่จัง นี่ครับเหยื่อแล้วก็คันเบ็ดนี่พร้อมรอกเจ็ดร้อยห้าสิบรอกอาชิโน่เอ้ยรอกชิมาโน่คันของน่าจะอาชิโน่แหละครับ อืมอันนี้งาน ยู แอล นี่หว่า พันสิบที่นี้เก้าร้อย จากพันหนึ่งร้อยห้าสิบเหลือเก้าร้อยอ่ะเก้าร้อยห้าสิบ เรือบิ สวยจัง คันเรือบิ อันนี้คันใหญ่คันอะไรวะคันตกหน้าดิน นี่ครับรอบ ของวีว่านี่ จากพันสอง แล้วก็ นี่ก็ของวีว่า ทัวร์นาเมนต์ อืมไม่เคยใช้ทัวร์นาเมนต์แล้วก็นี่ครับของอาชิโน่ สองร้อยเก้าสิบ จากห้าร้อยเก้าสิบ ขายไปแล้วเก้าร้อย
เก้าร้อยสี่สิบบาทครับ
อืม ไม่รู้จะเอา นี่คันตันอ่ะ คันตันร้อยแปดสิบ นี่คันพร้อมรอกคันพร้อมรอกเหลือเท่าไหร่เนาะ ห้าร้อย นี่ครับที่เราไปจัดมาพร้อมกับ นี่รอก หยดน้ำ หนึ่งตัว ได้มาสองคันครับจากร้านตกปลาปทุมทิพย์รังสิต ที่เราได้ไปมานะครับ ก็เป็นคันอาชิโน่ครับ รุ่นนี้ รุ่นอันนี้เป็นของ เดี๋ยวผมกลับให้ อาชิโน่โนเบิล
Okay.
อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ หกฟุต ท่อนเดียวนะครับ ไลท์เวทก็แปดสิบเจ็ดครับ เวทเดียวก็ประมาณแปดยี่สิบกรัม วางไกด์สิบตัวนะครับเป็นไกด์ เซรามิกธรรมดาเนี่ยนะ แบงค์เป็นอะไรกาไฟหรอหรืออะไรไม่แน่ใจนะครับ ก็ได้มา นี่ครับราคาโคตรถูกเลยครับผมสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับคันนี้ ส่วนถุงผ้านี่จะเป็นของอะไรไม่รู้เนี่ย ถุงผ้าน่าจะเป็นของอีกยี่ห้อหนึ่งแต่มาใส่เขา ใส่ให้มาอย่างนี้ครับ แล้วก็คัน นี่แหละครับ Red Shark เหรอใช่ปะ ของ อาคาเดียสเหรอ นี่ครับ นี่ไดเวท การหกฟุตหนึ่งท่อนครับ เวทอะไรเนี่ย หนึ่งอะไรหนึ่งทับสี่ถึงสาม ทับสี่คืออะไรไม่รู้นะ น้ำหนักเหรอหรือยังไงเด็กอะไร ส่วนไลเวทก็แปดสิบหกครับ วางไกด์สิบตัวเหมือนกัน จะเป็นสีดำนะพ่นสีดำ ที่เป็น ตัวไกด์ นะครับ สองคันคันนี้ ก็สวยงามไปดูใน เน็ตมาก็ราคา แปดร้อยนะ น่าจะแปดร้อยกว่าบาทคันนี้ ที่ไอ้นี่ก็จะเป็นของฟูจิ นะครับ ได้มาสามร้อยเก้าสิบ คันนี้เห็นในเน็ตน่าจะ ห้าร้อยห้าสิบไหมถ้าถูกก็ สี่ร้อยเก้าสิบป่ะ ก็ผิดถูกก็ขอไปด้วยครับ ที่เห็นในอินเทอร์เน็ตมาไป search ดูมานะครับ แต่นี่ได้มาแค่สองร้อยเก้าสิบ
Okay.
นี่ก็สามร้อยเก้าสิบครับ ส่วนนี่ รอกครับ รอกถูกๆเลยสองร้อยเก้าสิบรอกหยดน้ำ
Wow.
นี่ครับ รอกหยดน้ำ เอาจริงผมเป็นซื้อกับคู่นี้มา ถ้าซื้อคู่กันมันลดไปสามสิบอ่ะ คันก็สองร้อยเก้าสิบ อันนี้ก็สองร้อยเก้าสิบแต่ถ้าซื้อเป็น มาด้วยกันก็จะเป็นเป็นชุดโปรโมชั่นเขานะครับเป็นห้าร้อยห้าสิบนี่นะตอนนี้ เพราะอันนี้ก็สามร้อยเก้าสิบผมได้มาเป็น เก้าร้อยสี่สิบบาทครับทั้งหมดสองคัน มาดู นี่แหละดูรอกกัน ผมได้มาเป็นสีทองนะ แน่นอนครับ ของจีนรอกจีนครับ ของชิมาโน่ เฮ้ยของชิมาโน่อะไรพูดผิดของอาชิโน่ นี่เลยครับสเปค สี่บวกหนึ่งครับลูกบอลเป็น one way วันหนึ่ง แบบระบบ one way เนาะ นี่ครับ รอบ เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่งรอบ ครับ น้ำหนักก็สองร้อยสามสิบกรัม นี่นะครับ ก็ ความลื่นก็ครับรอกถูกจะลื่นเท่าไหร่เชียว นี่ครับ ไว้ตกปลาช่อนนี่ครับซื้อเป็นแพ็คคู่กับของคานาชิโน่นะ นี่ไง นี่ครับ ไอสองหนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง นี่ก็ปรับได้ ก็สวยนะครับ นี่ก็จะมีบอกจุสาย ปรับนี่สวยครับ นี่ครับ ถ้าซื้อคู่กับคันอาชิโน่ ไอคันชิโน่ โนเบิลเนี่ยก็จะเป็นห้าร้อยห้าสิบ ลดมาก็ สามสิบบาทป่ะ ถ้าซื้อแยกก็ อันนี้ก็สองร้อยเก้าสิบ อันนี้ก็สองร้อยเก้าสิบนะครับ ก็คุ้มค่าครับ เอาอะไรมาก ไกด์น่าจะเป็น ไกด์เซรามิกธรรมดานี่มั้งผมว่า แต่ที่ผมซื้อก็ นี่นะครับ ราคาไม่แรง ถูกมาก พอไปดูในนั่นมามัน สี่ร้อยหรือห้าร้อยห้าสิบนี่แหละ คันเนี้ย ในเน็ตนะ พวกใน Shopee พวกนั้น อันนี้ครับ เป็นระบบ หน่วงแม่เหล็ก นี่ครับ มีแค่นี้เลยครับ ใส่มาให้ ห้า ถ้าส่วนตัวนะ ถ้าผมใช้ก็จะปรับให้สุดเนี้ย เนี่ยครับ ให้นี้มาอยู่ ถ้า แต่ถ้าไม่อยากให้ฟู ต้องขึ้นมาอีกครับ ให้เนี่ยขึ้นมาอีก น็อต เอาไขควงมาไขตรงนี้ออก จะคุมฟูได้ดีขึ้นครับ ก็อย่าไปคาดหวังมากครับ
Okay.
ก็ราคาแค่สองร้อยเก้าสิบ ลองลองตีเหยียบปลอมดู จะผ่านไหม สีทองเลยนะครับ ลูกปืนสี่บวกหนึ่งครับ นี่ วันเว รอบนี่เลยครับ สวยงามอยู่นะ ก็นะครับ ร้าน ตกปลาปทุมทิพย์รังสิตนะครับ ช่วงนี้ก็มีโปรอยู่นะครับ ไปได้ วันที่เรามาเราไปซื้อนี่ก็วันที่สามธันวานะครับ เหมือนเขาจะจัดทุกปีของเขาแล้วมั้ง แต่ปีที่แล้วมันมี ที่เขาจัดนี่แหละครับ เอ่อ วันที่ห้าถึงวันที่สิบของธันวาเนี่ย เหมือนเขาจะจัดโปรนี้ ทุกๆ เอ่อ เดือนธันวาปลายปี สิ้นปีหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ ปีที่แล้วผมหมดไป สองพันละ ทั้งคันทั้งรอก ปีนี้ก็เก้าร้อยสี่สิบบาทครับ นี่ครับ ก็ยังไงก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ครับ ขอบคุณครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.